อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อันนี้คือน้ำพริกแกงป่าของคุณแม่สูตรโบราณโบราณค่ะ น้ำพริกแกงป่านะคะ เครื่องแกงเราจะเยอะมาก เราก็จะมีลูกจันทน์ดอกจันทน์นะคะ ลูกจันทน์นี่คือลูกจันทน์นะคะ แต่เราไม่ใส่หมด เราใส่แค่นี้เอง เห็นไหมคะ ใส่เยอะแล้วมันจะเฝื่อน แล้วก็ดอกจันทน์ แล้วก็มีข่า ข่าพยายามใช้ข่าหัวเล็กนะคะ เขาเรียกข่าลิง มันจะหอม หัวใหญ่ไม่หอมค่ะ แล้วก็ใช้ข่าแก่ แล้วใบเปาะก็หัวเปาะ เห็นหัวเปาะไหมคะ เนี่ยหอมมากเลยนะคะ แล้วก็มีเกลือ เราใช้เกลือดำค่ะ แล้วก็มีดีปลี ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ กระเทียม กระเทียมนี่อย่าปอกเปลือกหมดนะคะ เหลือไว้ แล้วก็มีหอม หอมก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ มันจะเฝื่อน เรามีกะปิเอาไปเผาไฟก็ได้ แล้วก็จะมียี่หร่า สังเกตนะคะ ยี่หร่านี่ใส่เยอะไม่ได้ จะเฝื่อน ยี่หร่ากับเทียนข้าวเปลือกเนี่ยจะคล้ายกัน เทียนข้าวเปลือกมันจะเม็ดใหญ่กว่า เทียนข้าวเปลือกจะเยอะกว่า ยี่หร่าใส่เยอะแล้วเฝื่อนค่ะ แล้วก็มีปลาร้า มีกานพลูนะคะ มีอบเชย ใส่เป็นแผ่นๆ ก็ได้ แต่อันนี้เรามีอบนะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็ลูกผักชี มีรากผักชีก็ใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกกำจัด แล้วก็มีกระวานนะคะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ เราก็จะมีพริกแห้ง คุณแม่บอกว่าพริกแห้ง พริกเนี่ยเวลาใส่ให้ใส่คี่ ถ้าเผื่อใส่คู่มันจะเผ็ดค่ะ เราก็ใส่ 9 11 13 อะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ใช้พริกขี้หนูแห้งหรือสดช่วย มันจะทำให้หอมนะคะ แล้วก็มีข้าว ข้าวสีขาว ข้าวเหนียวอะไรก็ได้ค่ะ หรือข้าวคั่วก็ได้นะคะ ไปล้างน้ำ แล้วก็เอามาใส่ อันนี้จะทำให้น้ำแกงข้นค่ะ ไม่งั้นน้ำแกงมันจะใสนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับ เครื่องแกงอันนี้จะมีทางภาคตะวันออก จันทบุรี ตราด ระยองนะคะ เครื่องแกงเราถึงเครื่องจริงๆ แล้วค่ะ พอกินแล้วจะท้องร้อนท้องนะคะ เห็นไหมคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ แล้วเราไม่ใช้ปั่นนะคะ เราใช้ตำค่ะ ใช้ตำด้วยครก <laughs> คนไม่เป็น วันนั้นเด็กเขามาช่วยตำ เขาบอกโห กลับไปปวดเมื่อยหมด เพราะใช้เวลาตำเป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะละเอียด ต้องละเอียด อย่าหยาบนะคะ หยาบแล้วมันจะร่อนไว มันไม่อร่อย ต้องละเอียดยิบเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ของตำราของคุณแม่นะคะ นางวรรณะ กุณฑลบุตร ค่ะ ขอบคุณ